วันนี้ถึงตอนเย็นแล้ว สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ ไปดูกันว่าตอนเย็นผมทำอะไรบ้างว่าก็คือ not very well <laughs> อันนี้ชื่อพีนะครับ นี่เป็นเด็กใหม่เหมือนกันนะครับ
นี่เป็นแจกวาน
เนี่ยอันนี้ก็มัวแต่เล่นเกม กันอยู่นะฮะ อายกล้องอายกล้องอายกล้อง
ถ่ายทำไม
เพื่ออะไรพี่โจเนี่ย เพื่อ
อ่ะเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมไหมล่ะ
เป็นคนจะรักษาไว้เลยค่ะ
นี่คือ
เป็นตุ๊ดนะคะ
เออ
หนูเป็นตุ๊ดนะคะวันนี้หนูจะมา ซื้อขนมมากินนะจ๊ะ
ลองแนะนำตัวแบบเจ๊แขกดิ
เจ๊แขก
อ่ะ
เจ๊แขกแหกปาก
เจ๊แขกแหกปากได้ปะ
ไม่เคย
อ๋อเจ๊แขก
อันนี้เป็นกระเทยใช่ป่ะ
ไอ้ที่มันขายขนมครกนะ
อ๋อที่ขายขนมครก
ลอง
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูเลยแล้วมึงบอกละเอียดหมด
อ๋อรู้จักแต่ไม่รู้แบบว่าเขาจะพูดแบบคำคมไง
อ๋อ
อะไรนะพ่อหนูเป็นคนดีแจกเงินให้คนละ 5,000 ฮัลโหลกันบ้านกันแล้ว
ว่าเราเด็กครับผมว่า
ไม่เด็กไปไหน
ไม่เด้งอ่ะ
ภาษาไม่ได้
ใจเย็นเพราะเน็ตมันช้าเน็ตมันช้า
ลองคนไหน
อันนี้ก็คือชุดนักเต้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไปด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม แล้วก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มานะครับ ไป วันนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วคลิปหน้ารอดูว่าจะเป็นคลิปอะไร วันนี้ลาไปก่อน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดี
อะไรวะ อย่างวะเนี่ยพี่โยเนี่ย โจ้กลับบ้านก่อนนะ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ